อยู่ที่เมืองลิเซ โอ้ ธรรมชาติสวยงามจริงๆ ดูในกล้องมันไม่สวยเท่าตาเราเห็นนะ ว้า ทะเล ทะเลดำครับ ข้ามไป ข้ามไปฝั่งนู้นก็จะเป็นรัสเซีย ไครเมีย แหลมไครเมียที่โดนรัสเซียยึดครับ ข้ามไปไกลฮะ ตรงนี้ปลอดภัย ไม่มีระเบิด ระเบิดไม่กล้ามา อ้าว เติมน้ำชาแล้ว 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 ว้าว ว้าว
Atsam mı?
ใช่
Niye atıyorsun?
ใช่
Vardır tabii ki, içinde takı var.
ใช่ ว้าว ว้าว ใช่
Siyah kutu mu?
ว้าว สวยมาก ยอดเยี่ยมเลย ยอดเยี่ยม
Nasıl bir fotoğrafını atsana.